สวัสดีครับ พบกับสวนสะออนคุณหนิง วันนี้วันที่ วันจันทร์ที่ 14 มีนา 2565 นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็ มาดูแลสวนอีกวันหนึ่งมาตั้งแต่วันเสาร์นะครับ ตอนนี้วันจันทร์ คุณหนิงกำลังมัดต้น
ต้นอะไรคะคุณกลางจำได้หรือยัง
ต้นฝรั่งนะครับผมก็ต้องนึกก่อน
เก่งจังเลย <chuckles>
ปลูกเยอะ หรือไม่รู้จักต้นไม้ก็ไม่รู้นะครับ
<chuckles> ต้นฝรั่ง อันนี้เราปลูกมา ได้ประมาณสัก3
3-4 อาทิตย์แล้ว เป็นเดือนแล้วล่ะ
เป็นเดือนเนาะก็คือแต่ว่าต้นมันสวยมากมันขึ้นได้
เป็นเดือนแล้ว
สวย
มีลูกก็ต้องเด็ดออก
มีลูกก็ต้องเอาออก อันนี้คือฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะคะ เป็นต้นที่ ถ้าเกิดว่าในสวนถือว่าสวยค่อนข้างจะโตเร็วที่สุดสวยที่สุดค่ะ ต้องเอาออก
สัปดาห์นี้ก็ได้มาปลูกต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับผม
เดี๋ยวเอาออก
มีพูดให้ฟังก่อนก็มีต้นคูณนะครับ5ต้นนะ เดี๋ยวผมจะแพนไปให้ดู อยู่ทางด้านหน้าของสวนนะครับ ริมรั้วครับ นะฮะ
ให้เดินไปก็ได้ เดี๋ยวเอาเชือกดีกว่า
ครับ อันนี้คุณหนิงก็พามาดูฟักทอง
ฟักทอง ฟักทองเพิ่งเอามาปลูกอะค่ะเห็นไหมคะ มีผลด้วย ผลนั่นคือกำลังออกดอกออกผลต้นนี้เป็นต้นที่สวยที่สุด ที่ได้กล้าพันธุ์มาจากโรงงาน
ใกล้น้ำ
<chuckles>
ใกล้น้ำด้วย
ใกล้น้ำด้วยต้นนี้ค่ะ
เพราะน้ำออกมาจากท่อก็เจอต้นแรกเลย มันก็เลยได้รับน้ำค่อนข้างเยอะ
<chuckles> ค่ะมีดอกมีอะไรเต็ม มีดอกค่ะ ดอกฟักทอง ค่ะ โอเคค่ะ
ต้นอันนี้ต้นมะนาวก็เลยได้สูงกว่าใครเขาเลย เพราะอยู่ต้นทางที่สุดเนี่ยพวกต้นทางจะได้น้ำค่อนข้างดี นะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วนะครับ ผมสั่ง ให้ เปิดโดยใช้ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับมีเป็นแอป นะครับเอามาติดตั้งนะครับอย่างที่บอกก็คือ เมื่อเรามารอบนี้ เราได้ปลูกต้นคูณไป5ต้น แล้วก็มีต้น เขาเรียกว่าต้นทองกวาว แล้วก็มีต้นไผ่ฮะคุณหนิงปลูกเอาไว้ทางด้านหลังนะครับที่ผม ส่งไปนะครับด้านหลังสวนนะครับก็ค่อนข้างเยอะ นะครับเดี๋ยวคุณหนิงจะได้พาไปดูต่อนะครับผมครับ ครับก็ พามาดูสวนด้านหลังที่คุณหนิงได้ปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ ให้คุณหนิงพาดูเลยนะครับผม
โซนนี้ที่ปลูกเพิ่มก็จะมีต้นทองกวาว นะคะ ก็คือจะได้เป็นแนวเขตแดน ก็คือตามแนวเนี้ยคือจะเป็นต้นทองกวาว หรือต้นจานนะคะ ยาวตามแนวทั้งหมดเลย ก็คือเวลาถ้าเกิดว่าออกดอกโตแล้วมันก็จะสวย แล้วก็คือโซนใหม่ที่ปลูกก็คือจะเป็นไผ่ โซนนี้คือจะเป็นไผ่นะคะ ก็ฝั่งหนึ่งฝั่งบ่อน้ำก็คือจะเป็นไผ่ซางหม่น แต่สำหรับในส่วนของนา อันนี้คือจะเป็นไผ่เลี้ยงหวาน3ฤดูนะคะ ก็คือกินหน่อได้ ถ้าเกิดว่ามันโตขึ้น ก็คือตรงนี้กะว่าจะให้มันเป็นอุโมงค์ไผ่ นะคะ อันนี้คือความฝันเนาะ ก็คือสามารถเป็นที่พักได้ตรงนี้ เป็นอุโมงค์ไผ่ ได้กินหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อันนี้โตขึ้น ใบแทงยอดสวย อันนี้คือเป็นต้นใหม่ ที่มันแทงยอดออกมานะคะ ก็คือจะเห็นว่าเนี่ย อันนี้คือเป็นต้นใหม่แล้ว ที่เขาเริ่มแทงยอดออกมา ถือว่าต้นนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ ส่วนในโซนนี้นะคะ คือเมื่อกี้ก็คือเป็นไผ่แล้ว ก็คือจะเป็นทองกวาว อันนี้คือแนว3ต้น นะคะ ทองกวาว โดยส่วนตัวคือจะชอบต้นทองกวาว นะคะ ก็ลองดูว่า จะเป็นยังไง แนวนู้นก็เหมือนกันค่ะ ก็คือทองกวาวตามแนว เดี๋ยวค่อยหาไม้อื่นแซม ค่ะ อันนี้คือที่ปลูกใหม่เพิ่ม ก็ได้งาน
ครับผมก็ในส่วนของด้านหลังสวนนะทางบ่อใหม่เนี่ยก็ได้ปลูกไปค่อนข้างเยอะประมาณ12ต้น10กว่าต้น
ด้านหลัง12ด้านหน้าอีก5
เดี๋ยวค่อยไปชมทางด้านหน้ากันนะครับผมครับ
ค่ะ
ครับก็จะพามาดูในส่วนของนะครับ ตู้ชาร์จนะครับ เป็น charger ที่ชาร์จ จากแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟลงมาแล้วก็ใช้ตู้ชาร์จเครื่องชาร์จตัวนี้ชาร์จนะครับ ลงแบตเตอรี่นะครับผม เสร็จตรงนี้เราก็ใช้วิธีการว่าเอาไฟนะครับมาเลี้ยง นะฮะมาใช้กับตัวนี้นะครับให้ตัวนี้ทำงานแล้วเราก็มีการเชื่อมต่อ ว่าเราจะเอาไปใช้กับอุปกรณ์อะไรนะครับผม เรามีเขาเรียก solid state relay นะครับผม ตัวนี้นะครับก็คือไฟจะมาสั่งให้สวิตช์ ของ solid state relay ทำงานนะครับผมแล้วมันก็จะ ตัวนี้ก็คือเป็นไฟแผงจากโซลาร์เซลล์มาก็เชื่อมต่อมันก็จะได้เข้าชาร์จเข้าไปที่เครื่องแล้วก็ชาร์จลงแบตนะครับผม สำคัญที่หัวใจก็คือตัวนี้เป็นตัวสั่งการเราใช้อินเทอร์เน็ต นะครับผม นะครับตัวนี้เป็น Wi-Fi นะครับที่ผมซื้อมาใส่ซิม นะครับผมกระจายสัญญาณให้กับตัวนี้เราใช้แอปควบคุมตัวนี้สั่งจะเปิดปิดอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเปิด ให้แบบมีการชาร์จนะครับ ไฟเข้าแบตเตอรี่หรือสั่ง เปิดปั๊มน้ำนะครับผมก็คือจากตัวนี้ นอกจากนี้เรายัง ติดกล้องวงจรปิดด้วยนะครับผม นะครับ กล้องวงจรปิดตัวนี้เดี๋ยวออกไปดูนะครับแสงมันค่อนข้างย้อนแสงหน่อย นะครับผม เราจะได้ดูนะว่าสวนเราเป็นยังไงนะครับผม ส่วนนี้ก็คือตู้ควบคุม ปั๊มน้ำนะครับผม เราจะสั่งมาแล้วก็คือให้สวิตช์ตัวนี้ทำงาน นะครับผม เมื่อมันครบวงจรเสร็จ ไฟจากแผงก็จะเข้า ตู้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ สายไฟมันก็ส่งไฟไป ให้ปั๊มทำงานนะครับผมนะครับ หลักการ ก็เป็นคร่าวๆซึ่งผมอาจจะอธิบายค่อนข้างจะลำบากหน่อยนะครับผม ครับ ในส่วนของ การควบคุมด้วย อินเทอร์เน็ตนะครับผม ใช้ตัว ควบคุมเรียกว่า Sonoff นะครับผม นะใครที่อยากจะทำพวกทางด้านการเกษตรแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลก็ใช้วิธีอย่างที่ผมทำเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวก็พามาเดินดูโซนด้านหน้าที่ปลูกต้นไม้ ต้น คูณนะครับผมคุณหนิงอยู่ตรงนั้นนะครับ ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะ
นี่ก็เป็นต้นคูณที่ได้ปลูก ทางด้านหน้าของสวนติดถนนนะครับผม5ต้นนะครับตอนนี้คุณหนิงก็ มาใส่ ชื่อต้นไม้นะครับผม <coughs> 5ต้นนี้ก็ ถ้ามันโตขึ้น นะครับเวลาหน้าร้อนช่วงเข้า เนี่ยครับ
สงกรานต์
สงกรานต์เนี่ยมีนาเริ่มตั้งแต่มีนาถึงสงกรานต์ มันก็จะออกดอกสวยสีเหลืองนะครับไว้หน้าถนนก็จะได้สวยงาม นะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ เหงื่อไหลใครย้อยกันหมด
ร้อนมาก
โซนข้างหน้านี้ก็คิดว่ามันเป็นต้นไม้ที่ทนแรงก็ ตักน้ำรดไปไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวหลัง จากนี้ก็เดี๋ยวดูว่า จะเอายังไง จะทำท่อมา รดให้เขาหรือว่าเวลาเรามาเราก็มาตักรดเอานะครับ เพราะเป็นน่าก็จะเป็น ต้นไม้ทนแรงอยู่ รั้วที่ทำนะครับก็ แสดงเขตแดน
เดี๋ยวต่อไปก็คือรั้วอาจจะปลูกพวก พืชที่มันขึ้นตามรั้ว ก็คือ อะไรนะที่มันสีม่วงๆอ่ะพี่การ
เขาเรียกอัญชัน
อ๋ออัญชันใช่ใช่ ก็คือจะเป็นพวกอัญชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะลองดูก็คือเป็นรั้วกินได้ด้วย
แต่เราก็ไม่เอาแบบที่ว่ามันทำให้แบบรั้วเรามีปัญหาแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ก็จะไม่เอานะมาขึ้นที่เกาะกับรั้ว
ไม่ให้มีปัญหา ค่ะ ก็โดยรวม อาทิตย์นี้ก็ทำได้ค่อนข้างจะ เยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำก็คือโดยใช้สั่งการจากคุณกลางทำเอง
ใช่
ก็ถือว่า
เป็นระบบที่ว่า
สุดยอด
เราสั่งจากโทรศัพท์มือถือนะครับผมเป็นตัวเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผมก็เอาอินเทอร์เน็ตมาใส่ใน เอาซิมใส่ในเราเตอร์ Wi-Fi แล้วก็กระจายสัญญาณให้มันเชื่อมต่อกับ ตัวที่ เขาเรียกว่าเอาไว้ สั่งการในการสั่งปั๊มน้ำหรือว่าชาร์จไฟลง จากโซลาร์เซลล์ลงแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับผมก็
เพราะฉะนั้นเราอยู่กรุงเทพเราก็สามารถรดน้ำ อัตโนมัติก็คือณวันนี้เราทำได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ อย่างหนึ่งของการที่เป็นมือใหม่ของ Smart Farmer เนาะ
ครับผม
เกษตรกรมือใหม่โดยใช้ไอทีเข้ามาช่วยค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เราคิดว่าเรา สามารถนำมาใช้ได้คือเราไม่ได้เรียนรู้เฉพาะเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เราต้องเรียนรู้เรื่องของ เทคโนโลยีที่มาใช้กับการเกษตรด้วยนะครับผม
โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียอะไรยังไงดีๆ ก็สามารถแชร์ได้นะคะสำหรับเกษตรกรมือใหม่ของสวนสะออนคุณหนิงค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณหนิงนะครับ ในการทำสวนนะครับผมชื่อสวนสะออนคุณหนิงนะครับผมส่วนผมก็ เป็นผู้สนับสนุนในการนำสิ่งต่างๆมา ให้ใช้กับสวนนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ